คือผมเนี่ยเป็นนักศึกษาปี ห้า เขาก็เลยถามว่าทำไมถึงยังไม่จบอ่าก็เลยตอบไปว่าเนี่ยเหลือส่งวิจัยครับผมอ่าเขาก็เลยถามถึงวิจัยว่าวิจัยเกี่ยวกับอะไรแล้วก็บอกชื่อวิจัยของเราไปตามนั้นเลยครับ จบไปเนี่ยเราจะไปทำงานที่ไหน
เคยไป ยู เอส มาไหมก็เลยตอบว่าเคยไปท่านทูตก็เลยถามว่าทำไมถึงสลับรัฐ และท่านทูตก็บอกเออมีญาติอยู่ที่นู่นไหม จะไปทำงานตำแหน่งอะไรที่ไหนรัฐอะไร
คุณจะไปทำงานที่นี่ใช่ไหม รู้อะไรเกี่ยวกับเมืองนี้บ้าง เราเรียนอะไรที่เชียงใหม่
ไปทำงานนี้หรอ เรียนคณะอะไร เรียนที่ไหน เรียน major อะไร ก็เหมือนทำ จี พี เอ เหมือนเคยไปทำมาแล้วใช่ไหมปีที่แล้วไปทำงานอะไรมา
เรียนที่ไหน แล้วก็ไปทำงานที่ไหนคะ
จะไปทำงานเป็นตำแหน่งอะไร เรียนที่ไหน ทำไมคุณถึงเลือกเรียนคณะนี้
ทำไมถึงอยากไปที่ ยู เอส เอ แล้วก็ไปทำงานอะไร แล้วก็จบมาหนูจะทำงานอะไร ได้อะไรจากการที่ไป work ครั้งนี้ค่ะ
เรียนอะไรค่ะ แล้วก็จบเมื่อไหร่ แล้วก็จบมาทำอะไร แล้วก็อ่านเล่มขาวหรือยังค่ะ
เขาถามว่าเธอไปทำงานอะไร ตำแหน่งงานที่เราไปทำเราทำเกี่ยวกับอะไร เรียนเรียนอะไรมา แล้วเขาถามว่ามีครอบครัวที่อเมริกาไหมหนูก็บอกว่าเออไม่มีค่ะ
งานที่เราทำจะเป็นประมาณไหน มี Family Member ที่อเมริกาไหม เรียนอะไร เอ่อ plan after graduation จะทำอะไร
วีซ่า you approve
วีซ่า approve ครับผม